แหล่งรวมพันธุ์ปลาอันดับหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้มีพันธุ์ปลามากกว่า 15 ชนิดที่บอยพันธุ์ปลาครับทั้งปลาเศรษฐกิจปลาแม่น้ำและปลาหายากนะครับพาไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับปลาสวายเผือกครับผมสวายเผือกตาแดงครับผมนี่ลงคาเฟ่นะครับลงร้านอาหารสวยๆได้เลยนะครับปล่อยเลี้ยงสวยงามเลี้ยงเสริมบารมีได้นะครับแล้วก็จะมีปลาขาวดำนะครับปลาตัวนี้หายากและใกล้จะสูญพันธุ์เป็นปลามีอนาคตด้วยครับ ครับปลามีอนาคตก็คือว่ายิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งราคาสูงหายากใกล้สูญพันธุ์ ควรมีติดบ่อไว้เลี้ยงอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นปลากินเนื้อนะครับเหมาะปล่อยบ่อเก่ามากเลยนะครับแล้วก็จะมีปลาเนื้ออ่อนนะครับเมื่อกี้ขาวดำก็จะอยู่ตระกูลเดียวกันกับปลาเนื้ออ่อนตัวนี้นะครับเนื้ออ่อนหรือชะโอนใหญ่ๆสวยๆกันแบบนี้นะครับกินอาหารเม็ดทุกอย่างปลาทุกอย่างกินอาหารเม็ดนะครับนี่จะอยู่ตระกูลปลากินเนื้อนะครับผมนี่แล้วก็ปลากระโห้ไทยนะครับตัวนี้เป็นกระโห้ไทยกระโห้เทศก็มีแต่ตัวนี้คือกระโห้ไทยโตไปจะหางแดงนะครับกระโห้เป็นปลากินพืชนะครับเป็นปลาน้ำจืดของไทยที่มีขนาดใหญ่และโตไวนะครับนี่จะออกหางแดงนิดหนึ่งแล้วนะครับนี่หัวโต หัวใหญ่ตัวลำตัวกว้างนะครับลำตัวกว้างๆแล้วก็เหงือกใหญ่ๆนี่คือ กระโห้ไทยเป็นปลา หายากและใกล้จะสูญพันธุ์นะครับแล้วก็จะมีปลาเศรษฐกิจอื่นๆนะครับปลานิลแปลงเพศนะครับไปดูปลานิลแปลงเพศปลากินพืชที่ได้รับความนิยมเลี้ยงกันเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีนะครับเลี้ยงในบ่อดินในกระชังในบ่อดินหรือกระชังในแม่น้ำนะครับโตเร็วโตไวเหมาะแก่การขุนนะครับขุนให้โตเร็วโตไวนี่นะครับก็ที่เลี้ยงกินในตลาดกันก็ใหญ่ๆก็คือสายพันธุ์นี่แหละครับเป็นปลานิลนะครับ เลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้นะครับผมนิลแปลงเพศหรือนิลหมันนะครับไปดูปลาหมอยักษ์นะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใบโพลูกผสมนะครับใบโพลูกผสมหรือว่าปลาหมอยักษ์นะครับนี่แข็งแรงสวยงามกินอาหารเม็ดนะครับเป็นปลาที่ได้รับความนิยมมากทางภาคอีสานนะครับผมมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับนี่ครับระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่4 เดือนครึ่งถึง5 เดือนเลี้ยงไปนะครับก็จะมีไข่แต่ถ้าจะให้ไข่ไวนะครับจะเป็นใบพลู นะครับใบพลูแท้จะไข่ไวนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นยักษ์ข้อดีของยักษ์ตัวนี้ก็คือว่าโตเร็วและใหญ่เร็วมากนะครับแล้วก็จะมีปลากดเหลืองนะครับปลากดเหลืองก็เคยเป็นปลาแม่น้ำตัวนี้มาเป็นปลาที่เศรษฐกิจสามารถเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ได้แล้วกินอาหารไปแล้วนี่ตัวก็ระยะเวลาการเลี้ยงนะครับ7-8 เดือนนะครับบางคน5 เดือนนะครับกินอาหารเก่งโตไวมากหลายๆคนเอาไปเลี้ยงแล้วติดใจนะครับเพราะว่ากินอาหารเก่งโตไวใช้อาหารปลากินเนื้อปลาทุกอย่างใช้อาหารปลากินเนื้อหมดเลยแล้วยังมีกดคางหางแดงนะครับแล้วก็ปลาทับทิมปลาตะเพียนนะครับ พร้อมอาหารปลาที่บอยพันธุ์ปลานะครับทีนี้นะครับ มีพันธุ์ปลามากกว่า 15 ชนิดนะครับผม แล้วก็พร้อมอาหารปลานะครับเนาะทีนี้อยู่ในหมู่บ้านละเอนะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับด่วนโทรนะครับ 0801720110 นะครับยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลานะครับผมระวัง โดนแอบอ้างระวังมิจฉาชีพบอยพันธุ์ปลามีที่เดียวไม่มีการเร่นะครับไม่มีการเร่นะครับผมมีแค่คนเดียวที่ออกส่งนะครับส่วนมาที่หน้าฟาร์มผมไม่อยู่ก็จะมีน้องแพรวพราวและน้องเมียคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลาอยู่ที่หน้าฟาร์มนะครับ อย่าลืมด่วนโทร 0801720110 นะครับผมบอยพันธุ์ปลาจบครบที่เดียวพันธุ์ปลาและอาหารปลานะครับขอบคุณครับ